สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สปป.ลาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นสรุปทุกเซียนที่ให้มาเนาะค่ะ แปดเซียนดังเนาะ ก็จะมีหลวงพี่แขกที่แตก 3 ตัว แล้วก็ลุงส่งที่เข้าไป 2 ตัว ตัวเน้นตัวเจาะ 54 เนาะ แล้วก็ของปู่โคราช แล้วก็อีกเซียนๆ เนาะค่ะ แล้วก็ FC รามอินทรา อ.ปอยเปต อ.ยอด แล้วก็เซียนท่าบ่อเนาะ อีกหลายคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะค่ะเนาะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนๆ นะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไป เราไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าเนาะค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขกนะคะ ลงคลิปให้แล้วนะ ที่ FC เรียกร้องเข้ามาเยอะมาก บอกว่าลงหลวงพี่แขกให้หน่อย ให้มาแล้วเนาะ แล้วก็ลงคลิปให้แล้วเมื่อวานนะคะ ตอนสายๆ เนาะ อ่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ติดตาม วันนี้เราไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เสียงฝนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของหลวงพี่แขกเข้าไป 3 ตัวโต๊ดนะคะ ตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็แตกสามเบิ้ลเลยเนาะค่ะเนาะ สามเบิ้ลเลยนะคะ ถ้าตัวรูด สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ วันนี้ไปใหม่นะคะ จะสรุปให้ทุกเซียน แปดเซียนที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ ของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้วิ่งรูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 26 สิงหาคม 2567 9 กับ 2 2 ตัว 5 หาง 9 29 59 52 58 55 3 ตัว 3 หาง 526 829 029 นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 2 ตัว 3 หางนะคะ 29 59 52 3 ตัวเน้นหางเดียว 526 นะคะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกด้วยค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ ไปต่อเป็นของใคร เป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งเข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วเราไปต่อว่า วันนี้จะเป็นยังไงลุงส่งให้มา รูดลาวพัฒนา4กับ9 2ตัว เลขหลักนะคะเลขหลัก1มี0มี2มี5มี8นะ FC บอกว่าโอ้ยเขียนตัวน้อยแถมาดามของลุงทรงตาบ่เห็นว่าสั่นโอ้ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ โอกาสหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามจัด เรียง เพราะว่ามันหลายตัวหน่อยนะคะก็เลย มันเลยตัวหน่อยพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวงวดหน้าเนาะค่ะเนาะ จะจัดเรียงให้ดีกว่านี้เนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณที่คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวมาดามอ่านให้นะคะสำหรับ FC ของลุงส่งเตรียมตัวเขียนค่ะ รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 4 กับ 9 เลขหลัก 0 2 5 แล้วก็ 8 นะคะ 2 ตัว 6 หาง ก็จะมีตัวกันอีก 2 หางรวมทั้งหมดเป็น 8 หางนะคะ อย่าลืมมองตัวกันด้วยเนาะค่ะ แล้วก็ 2 ตัว 6 หาง 40 42 8 2 ตัว 6 หางอย่าลืมตัวกันด้วยเด้อค่ะเด้อตัวกันอีก 2 หางรวมเป็น 8 หางนะคะ 2 ตัวก็จะมี 40 42 48 90 92 98 ตัวกัน 2 หาง 54 59 นะคะ 54 59 คือตัวกัน 3 ตัว 2 หาง 2 4 8 5 9 8 นะคะ 4 ตัว 2 หางก็จะมี 9 2 4 8 4 5 9 8 นะคะอ้าวได้ยินชัดเจนบ่น้อพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ได้ยินชัดเจนก็ กลับไปฟังอีกรอบนึงเนาะค่ะเพราะว่ามาดามอ่านให้ทุกตัวเนาะ เอาตัวเน้นตัวเจาะของลุงส่งเน้นมาให้ 4 หางนะคะ เน้นสุดๆเข้าไป 40 48 90 98 เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่ง ยังไงก็กราบขอบคุญขอบคุณลุงส่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของปู่โคราชของปู่โคราชก็ลงคลิปให้แล้วนะ เมื่อวานนะ ตอนสายๆเนาะค่ะเนาะตอนเย็นๆสแม่กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อวานเนาะ ของปู่โคราชลงคลิปให้แล้วเหมือนกัน แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูวันนี้มาติดตามชมใหม่ ของปู่เข้าไป 8228 ตัวเน้นตัวเจาะจุๆเลยเนาะค่ะ เน้นให้แค่3หาง วันนี้ให้มาน้อยกว่าเดิมแล้วเน้น4หางนะ ปู่โคราชให้มาลูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ9 2ตัว8หาง 79 70 72 69 60 62 90 92นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 79 69 90 92เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของปู่07นะคะของปู่07ตัวรูดกอดคอกันมาเด้อค่ะวันนี้มาจับตามองเพราะว่าของปู่07ถือว่าเดินดีมาก สายวิ่งสายรูดจับตามองนะคะปู่07ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา7กับ8 2ตัว6หาง2ตัว9หางขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง63 64 65 73 74 75 83 84 85 3 2ตัวเน้นแค่3หางนะคะเน้นไปที่7เด้อค่ะ เน้นไปที่7 73 74แล้วก็75เด้อค่ะเด้อของปู่07ยังไงก็กราบขอบคุณปู่07นะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของ FC รามินทาของ FC รามินทา เข้าไป ที่ ตัวติดเนาะค่ะ5กับ4มาด้วยกันเนาะกอดคอกันมา5กับ4คือตัวติดเนาะค่ะเนาะ วันนี้เรามาจับตามองว่า FC รามอินทราให้ตัวไหนถ้าใครเป็นแฟนคลับ FC รามอินทรา FC รามอินทราให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 0 กับ 3 2 ตัว 6 หาง 04 05 08 34 35 38 3 ตัว 3 หาง 405 408 438 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ FC รามอินทราเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวจอแค่ 2 หางเด้อค่ะ เน้นๆเด้อค่ะเด้อ 04 34 2 หางพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ FC รามอินทรายังไงก็กราบขอบคุณ FC รามอินทราเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาดามไปซ่าๆนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสิว่าตามบ่ทันเนาะค่ะเนาะของอปอยเป็ดนะคะแฟนคลับอปอยเป็ดของอปอยเป็ดเข้าตัวรูดนะคะ จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะแต่เกือบแตก3ตัวพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลลาวออก254ของอปอยเป็ด541เนาะไก่แล้วงวดนี้สงสัยสิมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจับตามองได้ให้แค่2หางนะ3ตัวนะอ่ะยังไงก็กราบขอบคุณอปอยเป็ดเนาะค่ะ ของอปอยเป็ดยังไม่หลุดนะ เข้าไปที่ตัวรูดเนาะวันนี้อปอยเป็ดให้มารูดลาวพัฒนา8กับ6 2ตัว4หาง80 82 63 43 3ตัว2หาง063 863นะคะเอาเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้องเน้นทุกหางเนาะเพราะว่ามีน้อยมากน้อยสุดๆเนาะค่ะ4ตัว2หาง8063 2863แสดงว่าเน้น63หลายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลงท้ายมีแต่6กับ3เอาแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเป็ดนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อของเซียนท่าบอไม่ผ่านเนาะเราไปใหม่วันนี้วันใหม่ยังไงก็กราบขอบคุณเซียนท่าบอนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เซียนท่าบ่อให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 9 เม็ดเดียว 2 ตัว 6 หาง 90 93 94 95 96 20 นะคะ 3 ตัว 3 หาง 094 695 396 นะคะ อ้าว แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเซียนท่าบ่อเนาะค่ะเนาะอย่าลืมไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนท่าบ่อนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ้าวต่อไปเป็นของอยอดบุรีรัมย์ของอยอดก็ไม่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับอยอดนะคะอยอดให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 3 2 ตัว 3 หางพ่อแม่พี่น้องให้น้อยลงก็เก่าอีกแล้ว 44 82 83 นะคะ เน้นทุกหางไปกลับด้วยเด้อค่ะเด้อแต่ว่า 44บ่ต้องกลับดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ3 ตัว 3 หางก็เน้นทุกหางนะคะ 0 4 4 4 8 2 4 8 3 นะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอยอดบุรีรัมย์ด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเรามาดูของ FC รามอินทรา2ตัวมาตัวยังจัดให้คือเก่าเด้อค่ะเผื่อจะเข้าจะปังเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะชอบก็จัดเนาะค่ะขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC รามอินทราอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนทุกท่านนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของมาดามแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น FC อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวในคืนนี้เนาะค่ะเนาะทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะเด้อ 2 ทุ่มครึ่งนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ